ครับผู้ชมวันนี้เมนูนะฮะ เส้นใหญ่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ผัดปลากระป๋องคุณผู้ชม เมนูง่ายๆครับ เส้นใหญ่เหลือจากคราวที่แล้วนะครับ ก็นำมาผัดกับปลากระป๋องครับผู้ชม วันนี้อากาศดีครับฝนตกๆนะผู้ชมนะใส่หน่อไม้ด้วยนะผู้ชมนะ ผัดปลากระป๋องใส่หน่อไม้นะครับ ใส่ใบกะเพรานะผู้ชมนะ เราไปดูวิธีการทำกันนะผู้ชมนะเนี่ยบรรยากาศฝนครับฝนตกรินๆนะครับผู้ชมนะ วันนี้อากาศดีนะครับผู้ชม นะ ไปดูส่วนผสมกันนะครับส่วนผสมนะครับ ก็มีเส้นใหญ่นะผู้ชมนะ เส้นใหญ่ เส้นใหญ่นะครับ แล้วก็ปลากระป๋องครับผู้ชม <laughs> นี่ปลากระป๋องเลย น้ำตาลทรายครับผู้ชมนิดหน่อย น้ำมันหอยครับผู้ชม เล็กน้อยนะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ พริกกระเทียมครับผม หยาบๆนะผู้ชมนะ หน่อไม้ครับพอมีติดตู้อยู่แล้วก็เอามาใส่ด้วยเลยนะ ติดตู้เย็นอยู่นะ ใบกะเพราครับกะเพราบ้านหอมๆนะครับผู้ชม ดูวิธีการทำกันครับ นำน้ำมันนะครับ ลงกระทะก่อนนะครับนิดหน่อยพอครับผมไม่ใช้น้ำมันเยอะนะ นิดหน่อย ใส่นะครับใส่พริกกระเทียมลงไปนะครับผู้ชม ใส่ไปเลยนะครับ ผัดให้พอหอมๆหน่อยนะผู้ชมนะ ถึงกระจามครับ ฉุนนะครับผู้ชม ผัดพอหอมครับผู้ชม หน่อไม้ต้มครับ เราเพิ่งออกจากตู้เย็นด้วยเราใส่ก่อนเลย นะครับผัดเลยครับ หน่อไม้ต้มสุกแล้วนะผู้ชมนะ หน่อไม้สดนะ นำมาจากบ้านแม่นะผู้ชมนะ ตามด้วยนะครับ นางเอกของเราดีกว่าปลากระป๋องครับผู้ชมง่ายๆนะครับ ปลากระป๋องในซอสมะเขือเทศนะครับ ซอสมะเขือเทศทำให้สีของ ผัดเราสวยงามด้วยนะครับผู้ชมนะ เมนูนี้ง่ายๆเลยผู้ชม มีเส้นมาม่าเส้นหมี่ก็ผัดได้นะครับ นะฮะ แค่นี้เองครับทุกอย่างมันสุกหมดแล้วนะ เราใส่นะครับ เส้นใหญ่นะครับก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ใส่ลงไปเลย นะครับน้ำตาลทรายโรยไปเลยครับผม นะครับน้ำมันหอยนะครับ ซีอิ๊วขาวครับ ผมใส่แค่นี้นะครับ ใครจะใส่เพิ่มเติม ได้เลยนะครับผู้ชมนะใครชอบรสดีชูรสใส่ไปเลยนะครับ ผมชอบแค่นี้นะฮะพอแค่นี้ ผมก็ผัดให้เข้ากันหน่อยนะครับให้เส้น ให้เข้าเนื้อหน่อยนะฮะเพราะเส้นก็สุกแล้วเหมือนกันนะครับ ตบท้ายด้วยนะครับใบกะเพราครับเพิ่มความเผ็ดร้อนหอมด้วยนะฮะหอมหอมกะเพรานะครับ ก็ผัดนะครับให้ กะเพรานั้นสลดนะครับแค่สลดก็ใช้ได้แล้วนะผู้ชมนะ โอ้โหหอมมากครับผู้ชม ขอบอกเลยใส่กะเพราไปแล้วหอมนะครับหอมและฉุนนะฮะ เผ็ดร้อน จามนะครับ ทำให้ กระตุ้นต่อมอยากทานอาหารของเรามากขึ้นนะผู้ชมนะ พอดีวันนี้ผมก็ อยากทานอะไรที่ไม่ใช่ข้าวก็เลยผัดเส้นนะ เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นใหญ่นะครับปลากระป๋อง ง่ายๆเลย แค่นี้นะครับผู้ชมเสร็จแล้วครับ ลงจานครับพร้อมรับประทานนะครับผู้ชมนะ ต้องขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชมคลิปนะครับของผมจนจบนะครับเราไปทำดูนะครับ ดัดแปลงเอาครับ ไม่มีผิดมีถูกครับผู้ชม ทานได้ครับผู้ชมขอบคุณมากครับ